นี่เป็นสถานที่ที่คุณสามารถก้าวข้ามไปอีกซีกโลกได้ในก้าวเดียว อยากรู้ว่าเป็นยังไงตามมากันเลยครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Santa Claus Village ในเมือง rovaniemi ประเทศ finland นะครับ ที่นี่มีประวัติที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมืองนี้ได้ถูกทำลายเกือบหมดในสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็ได้มีการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่โดยสถาปนิกชื่อดังก็คือคุณอัลวาอาโต ซึ่งได้วางผังเมืองให้มีรูปร่างคล้ายเขากวางเรนเดียร์เลยล่ะครับ ในวงเล็บว่าถ้าคุณมองจากมุมสูงนะ ซึ่งคุณก็จะสามารถมองเห็นถนนและก็การวางอาคารที่โค้งมนเหมือนเขากวางได้นั่นเองล่ะครับและตอนนี้ผมก็กำลังยืนอยู่บนเส้น Arctic Circle ที่ละติจูด หกสิบหก องศา สามสิบสาม ลิบดาเหนือครับ และความพิเศษของตรงนี้ก็คือมันจะมีเส้นแบ่งพิเศษที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งอย่างมากเลยครับ โดยในช่วงฤดูร้อน พระอาทิตย์จะไม่ตกดินเลยถึง เจ็ดสิบสาม วัน เราเรียกว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนหรือว่า Midnight Sun นั่นหมายความว่ามันจะสว่างไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนในฤดูหนาวจะเกิดปรากฏการณ์ตรงกันข้ามครับ คือจะมืดต่อเนื่องถึง ห้าสิบเอ็ด วัน ชาว finland เรียกกันว่าคามอส หรือว่า Polar Night ช่วงนี้แหละครับ ที่มีโอกาสได้เห็นแสงเหนือได้อย่างชัดเจนที่สุด และที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเส้นสมมุติที่แบ่งโซนพิเศษนี้ครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าคุณอยู่เหนือเส้นนี้ขึ้นไป คุณก็จะได้เห็นปรากฏการณ์พระอาทิตย์เที่ยงคืน แล้วก็ Polar Night แต่ถ้าอยู่ใต้เส้นนี้จะไม่เห็นปรากฏการณ์นี้เลยนะครับ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับ และตอนนี้ผมจะพาไปสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษนั่นก็คือการนั่งรถเลื่อนที่ลากด้วยกวางเรนเดียร์ครับกวางเรนเดียร์พวกนี้ถูกเลี้ยงแล้วก็ฝึกมาอย่างดีนะครับ พวกเขาเป็นส่วนสำคัญในวิถีชีวิตของชาวพื้นเมืองที่นี่มาหลายร้อยปีแล้วล่ะครับ แล้วก็ต้องขอบอกเลยว่ารถเลื่อนที่นี่นั่งสบายกว่าที่คิดเลยครับ เพราะว่ามีพรมที่เป็นขนสัตว์แล้วก็ผ้าห่มให้อีกด้วยนะครับ สู้ความหนาวได้สบายเลย และต้องขอบอกเลยว่าวิวสองข้างทางเนี่ยดูได้เรื่อยๆเพลินๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีหิมะ แต่บรรยากาศก็ดีสุดๆเลยครับ จังหวะการเคลื่อนที่ของรถเลื่อนก็ดูนุ่มนวลมาก ไปอย่างช้าๆเลยครับ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าความเร็วสูงสุดของกวางเรนเดียร์ที่สามารถทำได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะฮะ ต้องขอขอบคุณน้องกวางเรนเดียร์เหล่านี้ด้วยนะครับ จะเห็นไหมครับว่าขนของพวกเขาเนี่ยหนามากๆเลย นี่คือการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดในอากาศหนาวได้นะครับ โดยที่ขนชั้นนอกเนี่ยจะกันน้ำ ส่วนขนชั้นในจะช่วยเก็บความอบอุ่น และที่ตรงนี้ก็คือที่ทำการไปรษณีย์ซานตาคลอสครับ เริ่มต้นให้บริการในปี หนึ่งเก้าแปดห้า และทุกปีจะมีจดหมายส่งมาถึงซานตาคลอสมากกว่า ห้าแสน ฉบับเลยนะครับ ที่น่าทึ่งก็คือซานต้าสามารถตอบจดหมายได้ถึง เจ็ด ภาษา มีภาษา Finnish Swedish อังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และก็จีนกลางนะครับ โดยเราสามารถส่งโปสการ์ดที่มีตราประทับพิเศษจากขั้วโลกเหนือไปถึงคนที่คุณรักได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าการส่งจากที่นี่ไปที่ประเทศไทย ตอนแรกผมคิดว่ามันจะนานนะครับ แต่ปรากฏว่า มันใช้เวลาไม่นานอย่างที่คิดเลยครับพอผมกลับถึงบ้านไม่กี่วันโปสการ์ดก็มาถึงบ้านผมแล้วล่ะครับและตรงนี้ก็คือร้านของฝากมากมายแหละครับแต่ต้องขอเตือนนิดนึงนะครับว่าช็อกโกแลตในร้านของฝากเหล่านี้เนี่ยราคาจะสูงกว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตถึงสองเท่าเลยนะครับก็เลยอยากจะขอแนะนำว่าถ้าจะซื้อไว้กินเองให้ไปหาซื้อในตัวเมือง rovaniemi จะคุ้มกว่าครับและนี่ก็คือแถวของคนที่รอคอยการพบซานตาคลอสครับแนะนำว่าควรจะมาแต่เช้านะครับจะได้ไม่ต้องรอนานและที่สำคัญถ้าเกิดอยากจะได้รูปกับซานตาคลอสก็ต้องจ่ายค่าถ่ายรูปแยกต่างหากนะครับแต่รับรองว่าคุ้มค่ากับความทรงจำดีๆแน่นอนครับและสำหรับใครที่กำลังวางแผนมาเที่ยวผมก็ขอแนะนำให้มาพักในหมู่บ้านซานตาคลอสเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะได้บรรยากาศดีๆแล้วมันยังสะดวกในการเดินไปเที่ยวในหมู่บ้านซานตาคลอสอีกด้วยครับห้องพักข้างในเนี่ยก็สะอาดกว้างขวางนะครับและที่สำคัญก็มีห้องซาวน่าอีกด้วยครับไม่ต้องกลัวหนาวกันเลยถึงวันนี้จะไม่มีหิมะนะครับแต่หมู่บ้านซานตาคลอสก็เต็มไปด้วยเสน่ห์และก็ความมหัศจรรย์ทุกฤดูกาลเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นการได้ข้ามเส้น Arctic Circle การได้นั่งรถเลื่อนกวางเรนเดียร์หรือว่าการส่งโปสการ์ดจากไปรษณีย์ที่อยู่ไกลที่สุดในโลกซึ่งขอบอกเลยว่าทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ที่พิเศษและก็น่าจดจำจริงๆครับหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยทุกคนได้วางแผนทริปไปเที่ยวที่ Santa Claus Village ได้ง่ายขึ้นนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องของจอนด้วยนะครับขอบคุณครับ
Drink my morning coffee. Yeah.